กิจกรรมเยือนชุมชนคนทำเทียนเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจ นักท่องเที่ยวจะได้เรียนรู้การทำเทียนประเภทต่างๆของจังหวัดอุบลราชธานีเริ่มตั้งแต่การต้มเทียนเทเทียนใส่เบ้าหลอมชมการแกะสลักเทียนลวดลายวิจิตรจากช่างเทียนฝีมือดีนอกจากนี้ชุมชนที่ทำต้นเทียนประเภทติดพิมพ์นักท่องเที่ยวสามารถร่วมแกะลายแผ่นเทียนเพื่อนำไปติดบนต้นเทียนได้อีกด้วย ด้านบรรยากาศที่วัดบูรพาช่างทำเทียนพรรษาเริ่มลงมือแกะสลักต้นเทียนพรรษาประเภทติดพิมพ์เพื่อเข้าร่วมงานประเพณีแห่เทียนพรรษาประจำปี 2567 ภายใต้ชื่องานเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาเมืองเทียนเมืองธรรมงามล้ำเมืองสี่แสงพร้อมกันนี้ทางชุมชนยังได้เปิดให้นักท่องเที่ยวได้มีส่วนร่วมในการแกะเทียนเพื่อติดบนต้นเทียนอีกด้วย นายสุคมชาวริตช่างทำต้นเทียนพรรษาวัดบูรพาได้กล่าวว่าปีนี้ทางวัดบูรพารามได้จัดทำต้นเทียนพรรษาประเภทติดพิมพ์ขนาดใหญ่ขณะนี้เริ่มทำไปแล้วประมาณ 10% เรื่องราวบนต้นเทียนเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติเป็นตอนเจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกประพาสอุทยานไปเจอเทวทูตทั้ง4คือคนแก่คนเจ็บคนตายและนักบวชซึ่งเป็นแรงบันดาลใจและเป็นไปตามคำทำนายที่ว่าท่านต้องออกบวชและเป็นศาสดาเอกของโลกสำหรับนักท่องเที่ยวนักเรียนนักศึกษาที่สนใจสามารถเข้าร่วมแกะลายเทียนประเภทติดพิมพ์ได้ที่วัดบูรพาได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกามาร่วมบุญถวายเป็นพุทธบูชาร่วมใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งในงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีประจำปี 2567 ได้
ลายบางลายเราก็ดูจากหนังสือบางลายเราก็จินตนาการเองแต่ว่าเรื่องลวดลาย จุดเด่นของวัดบูรพาก็คือความคมชัดลึก มีมากกว่าคุ้มวัดอื่นๆแน่นอน แล้วก็สีของขี้ผึ้งเราก็เน้นเป็นสีที่ท่านในหลวงร.9ท่านชอบก็คือสีเหลืองเหลืองดอกคูณอ่ะ แล้วก็มันจะได้แบบ มันจะดูเด่นขึ้นมาอีกมันแล้วแต่ช่างอ่ะ เรื่องตรงนี้มันแล้วแต่ช่างครับ อันนี้ก็คือที่ผมเลือกทำติดพิมพ์เป็นหลักทั้งที่ผมทำได้ทั้งแกะสลักติดพิมพ์แต่ว่าการอยากให้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมหรือส่วนร่วมบุญ คือบางคนอาจจะบริจาคเงินมาร่วมบุญแต่อยากมีส่วนร่วมในการอยากลองทำดูผมเลยเลือกทำติดพิมพ์ทีนี้ อยากมามีส่วนร่วมก็เริ่มต้นตั้งแต่คือส่วนมากก็น่าจะเป็นสัก10 โมงเช้าเพราะว่าส่วนมากทีมงานเขาจะนอนใกล้สว่าง ถ้าสามารถอยู่ถึงได้6 ทุ่มก็อยู่ได้ถึง6 ทุ่มก็ได้แต่ว่าส่วนมากอ่ะเขาจะกลับไม่เกิน2 ทุ่มนั่นแหละ ก็ตั้งแต่10 นาฬิกา ไปถึงประมาณ20 นาฬิกา ก็อยากให้ มาถึงอุบลไหนๆก็มาแล้วเชิญแวะบูรพา วัดบูรพาไม่ใช่วัดที่มีต้นเทียนสวยงามอย่างเดียวเป็นวัดเก่าแก่และต้นกำเนิดของสายธรรมยุทธ์ทั้งหมดเพราะว่าวัดบูรพาก็คือวัดที่ ท่านกรมหลวงสรรพสิทธิ์ ท่านถวายที่ตรงนี้ให้กับ หลวงพ่อพระครู หลวงพ่อศรีธาชยเสโน ซึ่งมา บริหาร สิมเก่าซึ่งเป็นสิมเก่าตั้งแต่สมัยอยุธยา ซึ่งบางคนไม่รู้ แล้ว หลวงปู่ศรีธานี่ท่านก็เป็นอาจารย์ของหลวงปู่เสา ปู่เสาก็เป็นอาจารย์ของหลวงปู่มั่น แล้วก็ถึงกระจายไปอีกทีตรงนี้บางคนก็ยังไม่รู้ผมก็อยากเชิญชวนมาให้มาดูวัดบูรพาด้วย